ครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel วันนี้นะครับ วันนี้เจอกันกับอาจารย์บอลนะครับ วันนี้เรามาในคลิปที่ว่า ในตัวของท่านนะครับ ในตัวของคุณทั้งหลายเนี่ยนะครับ <coughs> มีดวงจิตหรือดวงวิญญาณ หรือเทพองค์ใดนะครับ ที่คอยดูแลคอยช่วยเหลืออยู่นะครับ นะครับ เป็นเทพองค์ใดนะครับ เป็นเทพลักษณะใดคอยดูแลคอยช่วยเหลืออยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่ดูให้นะครับว่า ดวงแต่ละท่านนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มีองค์เทพนะครับ หรือมี เทวดา แบบไหนหรือดวงจิตแบบไหนที่คอยดูแลคุณอยู่นะครับ วันนี้เปิดดวงกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง DuangDD Channel กับอาจารย์บอลด้วยนะครับ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ แอดไลน์ได้เลยนะครับ แอดไลน์ 15GOOD789 มาดูดวงกันได้นะครับ ค่าครูไม่แพงครับนะครับ ก็มาเปิดดูดวงกันได้ วันนี้กับคำถามนี้นะครับ ขออนุญาตเปิด 5 กองนะครับ วันนี้นะ ขออนุญาตเปิดเยอะนิดนึงนะครับ 5 กองกับคำถามว่า <coughs> ในตัวท่านนะครับ มี เทวดาหรือดวงจิตใดเปิด ดูแลนะครับ ตัวคุณอยู่นะครับ 5 กองนะครับ กองละ 5 ใบนะครับ 5 กอง กองละ 5 ใบ เริ่มจากกองแรกนะครับ กองที่2นะครับ ในตัวของคุณมีเทวดานะครับ หรือดวงจิตนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะครับ คอยดูแลท่านอยู่ นะครับ ในตอนนี้นะครับ มาดูดวงกันนะครับ เปิดดวงกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่อง DuangDD Channel ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับ 4แล้วนะครับ เกินก็ไม่ว่ากันเนาะ เกินก็น่าจะแถม <laughs> นะครับ กองที่4ครับ วันนี้เราเปิด5กอง กองละ5ใบนะครับ กองละ5ใบนะครับ นะครับ ในตัวของคุณนะครับหรือตัวของคนที่มาดูตอนนี้นะครับเรา นับเป็น เรียลไทม์เลยนะครับเราดูเป็นแบบว่าณปัจจุบันเลยนะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับว่า ท่านเนี่ยมีดวงจิตหรือดวงวิญญาณหรือเทวดาองค์ใดนะครับที่ คอยดูแลตัว ท่านอยู่นะครับมี5กองนะครับให้เลือกตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะครับกองที่1 2 3 4 5นะครับขออนุญาตตรวจไพ่นะครับว่าครบหรือไม่นะครับแต่ละกองนะครับระหว่างนี้ก็ อธิษฐานได้เลยนะครับอธิษฐาน นะครับแล้วก็เลือก1กองนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจางขอเลือก พูดถึงกองที่1ก่อนเลยนะครับกองที่1นะครับ กองที่1นะครับคนที่เลือกกองที่1เนี่ยนะฮะ นะครับให้ ขึ้นว่า เป็น ขออนุญาตตั้งอย่างนี้นะครับขออนุญาตตั้งอย่างนี้เนาะ ดีกว่านะ ตั้งอย่างนี้นะครับ กองที่1เนี่ยนะครับเป็น ไพ่ที่บอกว่าท่านเนี่ยนะครับมี ดวงวิญญาณหรือเทวดาที่ค่อนข้างนะครับมีอยู่2ประเภทนะครับ1นะฮะ1นะครับเป็น ออกแนว นักรบนะครับออกแนวบู๊นะครับนักรบหรือเทวดาที่เป็น คนที่เรียกว่าเป็น คอยปกป้องบ้านเมืองหรือปกป้องแผ่นดินนะครับนะ อันหนึ่งก็อาจจะเป็นพระสยามเทวาธิราชนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับแล้วก็ องค์เทพที่มีอาวุธ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มีอาวุธเนาะนะครับแต่อาจจะ นึกถึง วิญญาณบูรพะ นะครับบูรพะ กษัตริย์นะครับนะเป็นบารมีนะครับซะมากกว่านะครับที่มาดูแลท่านนะครับแต่ ก็ถ้าถามบู๊แนวไหนก็จะบู๊แนวออกที่เป็น ผู้หญิงนะไม่ใช่เป็นผู้ชายนะครับนะ ถ้าพูดถึงเมื่อกี้อาจารย์บอลบอกว่าเป็นบูรพกษัตริย์ ก็จะเป็นบูรพกษัตรี นะครับเช่น พระสุริโยไทยนะครับนะขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ย่าโมนะครับออกแนวบู๊ออกแนวแบบว่า เป็นทหารอย่างนี้นะครับ คอยช่วยเหลือปกปัก ดูแล คุ้มครองนะครับ นะครับก็จะ คอยดูแลทุกท่าน นะครับทั้งนี้ ก็จะ ขึ้นนะครับเป็นไพ่ที่ว่า ท่านนะครับจะมานะครับจะมา ในส่วนของที่เป็น ช่วงที่คุณกำลังอยู่ในสมาธิหรืออยู่ในช่วงของที่กำลังใช้ความคิด นะครับจะมาสร้างบารมี จะมาสร้าง บุญนะครับจะมาสร้าง เขาเรียกว่าสร้าง ปัญญาและสติให้กับตัวคุณ นะครับนะถ้าพูดถึงองค์เทพนะครับองค์เทพ จะมีไหมนะครับองค์เทพนะครับองค์เทพก็จะเน้นไปทางผู้หญิงเช่นเดียวกันครับองค์เทพเนาะถ้าไปในทางของ ฮินดูนะครับ พราหมณ์อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น พระแม่นะครับองค์พระแม่ต่างๆนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่องค์พระแม่ที่ ยศศักดิ์ที่แบบใหญ่ นะครับอาจจะเป็นพระแม่ ปางหนึ่งที่ ปางแบบว่า ปางเขาเรียกว่าปางอวตารเนาะไม่ได้ปางหลัก นะครับนะ แต่ส่วนเรื่องของเทพเนี่ยอาจารย์ก็ บอกได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าไพ่ยังขึ้นไม่ชัดเจนนะครับนะแต่ถ้าโยงไปนะครับ เทพที่ออกแนวบู๊นะครับก็จะมีพระแม่อะไรครับทุรคาใช่ไหมครับ แต่ก็ยังไม่ใช่นะอาจารย์มองดูว่ายังไม่ใช่นะครับมองไป แนวพระแม่ บู๊แบบผู้หญิงนะบู๊แบบผู้หญิง นะครับเป็นพระแม่อุมาหรือพระแม่ ใช่ไหมครับพระแม่อุมานะครับ บางคนถามใช่พระแม่ กาลีไหมยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ นะครับก็จะเป็นแนวนี้นะครับนะส่วนลักษณะอะไรอย่างไรนะครับบอกไปแล้วนะครับที่เหลือก็ให้ตัวคุณไป สืบเสาะแสวงหา กันต่อเองนะครับเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนใครที่เลือกกองที่2นะครับกองที่2มาแล้ว กองที่2นะครับ กองที่2จะ เป็นเทพนะครับที่อยู่ใต้พิภพ นะครับเป็นเทพที่อยู่ใต้ โลกนะครับใต้โลกใต้พื้นดิน นะครับก็อาจจะเป็นนะครับเทพในตระกูลของ พญานาคนะครับ เป็น พระยมนะครับ พระยมยมบาลนะครับ เนาะ แต่ไพ่เนี่ยนะครับไพ่ ขึ้นมานะครับมีหมดเลยนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับแต่เน้นไปในผืนดินกับน้ำซะมากกว่า นะครับดินกับน้ำซะมากกว่านะครับก็จะเป็น จารย์มองเป็นหลักๆก็คือ สายพญานาคซะส่วนใหญ่นะครับแสดงว่าคนที่เลือกกองที่2เนี่ยนะครับอาจจะ มี ความเกี่ยวพันนะครับกับพญานาคหรือ องค์เทพที่อยู่เป็นน้ำนะครับนะตอนนี้นึกออกก็มีแต่พญานาคอย่างเดียวนะครับที่เป็นน้ำ นะฮะ ลักษณะนะครับลักษณะเป็นอย่างไรลักษณะก็นี้มาเป็นแบบว่า บารมีซะมากกว่านะครับนะไม่ได้มาเป็นดวงจิตหรือดวงวิญญาณหรือเป็น สิ่งที่แบบมาให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวเป็นตนนะครับนะอาจารย์มองดูว่าเป็นบารมีซะมากกว่า นะครับ จะมาในช่วงไหนนะครับมาในช่วงที่คุณ รู้สึกตกทุกข์ได้ยาก นะครับคุณมีความต้องการพิเศษเช่น อยากได้ อย่างนี้ นะครับ อยากมีแบบนี้อยากได้เงินขอนะครับบนนะฮะ บนบานศาลกล่าวประมาณนี้นะครับประทานพรประทานบารมีประทานเงินนะครับประทานทรัพย์ช่วยเหลือนะครับ ให้กับคนที่เลือกกองที่2ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเทวดานะครับเทวดา ก็จะเป็น เทพนะครับเทพ ในตระกูล ท้าววิ รูปักษ์ใช่ไหมครับ วิรูปักษ์เนาะ ใช่ไหมครับก็สายพญานาคเช่นเดียวกันนะครับ เป็น พระแม่ธรณีได้ไหมได้นะครับได้นะครับเป็นตรงนั้นได้นะครับถ้าท่านจะบูชาเอาตรงนี้ที่อาจารย์เอ่ยชื่อเอ่ยนาม บูชาได้เลยนะครับพระแม่ธรณีได้ นะครับ แล้วก็ พญายมบาลเนี่ยอาจารย์มองเป็น แรกเลยนะตั้งแต่เปิดไพ่มาอาจารย์มองเป็น พญายมพยมพญายมนะครับ หรือท้าวเวสสุวรรณใช่ นะครับท้าวเวสสุวรรณได้ นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นตระกูลนี้ไป นะครับตระกูลค่อนข้าง พวกแบบโชคลาภบารมีเนาะนะครับโชคลาภบารมีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับส่วน เทพ ฮินดูทางฮินดูทางพราหมณ์เป็นอย่างไรดูใหม่ <laughs> เทพฮินดูเทพทางพราหมณ์ อาจารย์ก็ยังมองเป็น พระ นารายณ์ นะครับ พระนารายณ์ที่อยู่ใต้บาดาลเนาะที่มีพญานาคนะครับเป็นบัลลังก์ใช่ไหมครับอยู่กับพญานาคใต้บาดาลเนาะ พระนารายณ์องค์นั้นไปนะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะครับกองที่3กองที่3เนี่ยค่อนข้างจะมาโหด <laughs> นะครับกองที่3เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ โหดนิดนึงนะครับนะ กองที่3อาจารย์มองเป็น เทพนะครับที่ มีความเกี่ยวข้องนะครับกับ ผู้หญิงเช่นเดียวกัน นะครับ ผู้หญิงนะครับ เช่น แม่โพสพ ใช่ไหมครับ แม่ธรณีได้ นะครับ แล้วก็มองไปเป็นในเรื่องของเทพ พระจันทร์นะครับเทพพระจันทร์เนาะจันทราเทพ นะครับจันทราเทพ ที่คอยดูแลปกปักรักษา นะครับนะก็จะคอยดูแลนะครับเขาเรียกว่าคอยดูแลในแนว support มากกว่า นะครับ เขาจะให้คุณได้ดูแลตัวเองก่อน นะครับเขาจะคอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆนะครับคอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆในเมื่อที่คุณมีความตกทุกข์ได้ยาก นะครับ แต่ถ้าไปในแนวของ เทพ อินเดียเทพพราหมณ์นะครับ ทางโหรนะครับก็จะไป ในโซนของพระแม่ทุรคากาลีได้นะครับที่จะคอยปกปักรักษาแล้วก็ดูแลทุกท่าน นะครับ ถ้าเป็นดวงวิญญาณ ถ้าเป็นดวงวิญญาณนะครับท่านจะเจอส่วนใหญ่นะครับดวงวิญญาณเลยนะดวงวิญญาณเป็นดวงวิญญาณแบบ ผี เนาะ ผีแบบผี เล่ร่อน ก็ไม่เชิงเล่ร่อนนะเป็นผีแบบ ออกแนวเล่ร่อนอะแต่มีศักดิ์สูงกว่าเล่ร่อนงงไหมครับ <laughs> ไม่งงนะ เช่น พลาย กุมาร แต่กุมารจะเป็นออกแนวกุมาร กุมารผู้หญิงนะกุมารีนะครับ นะคะก็จะเป็นแนวนี้ไปนะครับเทพแบบเจ้าแม่เนาะเจ้าแม่ แม่เจ้าแม่ จุดๆเนาะแม่นาง แม่แบบพวก เจ้าแม่ใช่ไหมครับถ้าก็จะมีอะไรครับ เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่โพ เจ้าแม่ อะไรน่ะใกล้ตัวท่านนะครับท่านอาจารย์คิดว่าท่านน่า จะ รู้นะครับเพราะว่าคนที่เลือกกองที่3เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณมี sixth sense นะครับมี sixth sense มี สิ่งที่ สัมผัสได้ นะครับเรียกว่าสัมผัสได้เกี่ยวกับ การ จับความรู้สึกของตัวเอง นะครับก็จะออกไปแนวนี้นะครับ เนาะอาจารย์เน้นไปแนวของ ทางไทยและการทางไทยก่อนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็เป็น จันทราเทพเทพพระจันทร์เทพดวงจันทร์พระราหูประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะครับกองที่4นะครับ กองที่4นี้ค่อนข้างที่จะโหด โหดอีกแล้ว นะครับโหดกว่า กองแรกนะครับโหดกว่าเอ้ยก็โหดกว่ากองนี้ โหดกว่าอีกนะครับ กองที่4เนี่ยนะครับ ออกไปในแนวพูดเลยนะพูดผี เลยนะครับ ที่คอยดูแลคุ้มตัวคุณ นะครับพูดผีกุมารพลาย นะครับนี้เลยนะผีพลายผีกุมารนะครับ ออกแนวผีนะครับถ้าในกองที่3ที่อาจารย์พูดไปก็เป็นแนว กุมารเทพพลายเทพใช่ไหมครับ แต่กองที่4เนี่ยออกในแนว สายดำอ่ะ ใช่ไหมครับสายดำ พลายแบบสายพลายไปเลยประมาณนี้นะครับ หนึ่งเป็นคนที่ เป็นดวงวิญญาณดวงจิตที่ เป็นเจ้ากรรม นายเวร เจ้าชีวิต เป็น ญาติ เป็นครอบครัว นะครับที่คอยดูแลคุณ นะครับนะออกเป็นแนววิญญาณประมาณนี้นะครับเป็นคนที่เหมือนญาติที่ตายแล้วนะครับนะต้องขออภัยที่พูดไปนะครับเป็นญาติที่ตายแล้วหรือบุคคลที่เสียชีวิตไปนะครับก็ ดูแลคุณนะครับ มาจากไหนมาจากไหน มาดูแลได้อย่างไรนะครับอาจารย์มองว่า คนเลือกกองที่4เนี่ยเป็นสายชอบทำบุญ นะครับเป็นสายชอบทำบุญแล้วมองดูว่าคนที่เลือกกองที่4นะครับ มีความ มี sixth sense แรง นะครับมี sixth sense แรง นะครับมี sixth sense แรงมี sixth sense เกี่ยวกับ ผีวิญญาณอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเป็นในแนวนั้นนะครับ ก็ถามว่ามาช่วยไหม มองดูว่า คนที่เลือกกองที่4เนี่ยอาจจะหนักใจหน่อยนะครับนะมาค่อนข้างจะมาขอกุศลซะมากกว่านะครับไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับถ้าช่วยก็ต่อเมื่อ เรา ทำทานทำบุญให้ไปแล้ว นะฮะ มาในตอนที่เรา เหนื่อยนะครับมักจะเจอในช่วงที่เราเหนื่อยเราเพลียช่วงที่เราพักผ่อนช่วงที่เราแบบ พักผ่อนจากการทำงานนะครับว่างเว้นจากการทำธุระ ทำอะไรต่างๆที่เราเหนื่อย นะครับ นะอาจารย์ก็มองไปแนวนั้นนะครับนะเทพถ้าเป็นในเทพเลยเทพและกันเทพก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ เจ้าแม่ เทพ ทางพราหมณ์นะครับก็จะออกไปแนว พระนารายณ์ไม่ใช่ขอโทษ พระศิวะนะครับนะมองเป็นแนวพระศิวะ นะครับแนวบู๊แนวโหดเลยแหละแนวโหดเลยนะถ้าท่านจะบูชานะครับก็เน้นเป็น ท้าวเวสสุวรรณ พระศิวะนะครับ ไปแนวนี้นะครับ แล้วก็พระแม่กาลี นะฮะที่ บูชาได้นะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะครับคนที่เลื่อนมาดูกองสุดท้ายนะครับกองที่5ของเรานะครับ คนที่เลือกกองที่5นะครับอาจารย์มองดูว่าเป็น เทวดาทั่วไปนะครับ ผีบ้านผีเรือนพระภูมินะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่คอยดูแล คุณอยู่นะครับ พวกวิญญาณทั่วไปวิญญาณ ที่อยู่ ตามพื้นดินนะครับเนาะเป็นวิญญาณตามพื้นดินทั่วไปนะครับโหดไหม ไม่โหดเท่ากองที่4นะครับ <laughs> นะครับไม่โหดเท่ากองที่4นะครับอาจารย์มองดูว่าเป็น เทพนะ เทพ พระภูมิ ประมาณนี้ซะมากกว่านะครับเจ้าทางเจ้าที่ นะครับอาจารย์มองดูว่า คน ที่เลือกกองที่5เนี่ย บารมีไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น พวกเทพพวก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไม่ค่อยเวียนมา <laughs> นะครับบารมีไม่เยอะนะครับเทพไม่ค่อยมาเกาะแกะวุ่นวายนะครับนะผ่านมาผ่านไปครับนะครับให้ดูแลตัวเอง นะ คนเลือกกองที่4คือ คนที่เลือกกองที่5คือคนธรรมดาคือคนแบบ หาเช้ากินค่ำเนาะทำว่าไปว่าไปนะครับ บังเอิญเปิดมาเจออะไรอย่างเงี้ยนะก็เลือกกองที่5นะฮะ ไม่ได้แบบอยากรู้อะไรมาก <laughs> ก็มาเปิดดูเจออะไรอย่างเงี้ยเลือกกองที่5ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะออกไปแนวนั้นซะมากกว่า นะครับคนเรื่อยๆนะครับ ถ้าไปในแนวของเทวดานะครับก็จะมองเป็น แนวเทวดาอาจารย์ยังนึกไม่ออกนะครับเดี๋ยวขอแยกข้ามไปตรงของ เทพทางพราหมณ์ก่อนนะครับเทพทางพราหมณ์ อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนแล้วกัน คนที่เลือกกองที่5นะครับเป็น ผู้ชายนะครับ ลักษณะนะครับคนที่จะ วิญญาณหรือดวงจิตหรือเทวดาที่มาคุ้มครองนะครับนะองค์เทพเป็นองค์ผู้ชายหรือเทพประจำตัวเนาะเป็นผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นแนวของ เทพ ไม่มีอะครับอาจารย์นึกไม่ออกนะอาจารย์มองเป็นพระภูมิเจ้าที่ซะมากกว่านะครับ นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่5นะครับให้พูดชื่อไม่มีครับขึ้นไม่ขึ้นเลยนะครับ เป็นพระภูมิเป็นเจ้าที่ซะมากกว่านะครับอ่ะ เพราะว่าดูเหมือนเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกคนที่เลือกกองที่5คือคนที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจจะมาดูอะนะอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นนะไม่ได้ตั้งใจจะเลือกนะ ลองเลือกดูแล้วก็อะไร5เงี้ยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อมาก เป็นคนที่แบบ ทำบุญเยอะๆแล้วกันคนเลือกกองที่5ไม่ใช่บุญไม่มีนะบุญมีแต่ คุณยัง บารมียังไม่ถึงที่ ให้เทพมา อยู่ด้วยหรือมาคุ้มครองประจำหรือมาให้เห็นหรือมาให้ มาวนเวียนให้แบบว่าสัมผัสได้ตรงนี้ยังไม่มี นะครับ ก็มองเป็นตรงนั้นไปนะครับเทวดาพระภูมิ นะครับ เป็นองค์แบบ เทพ พระทั่วไปเนาะพระที่ท่านบูชาอยู่นะครับนะประมาณนั้น นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ5กองที่เราพูดถึงกันวันนี้นะครับนะก็ตรงใจไม่ตรงใจอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์มี คลิปอื่นๆมาให้ชมอีกนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับทางช่อง DuangDD Channel นะครับใครที่อยากจะดูดวงนะครับอย่าลืมกด นะครับ แอดไลน์นะครับ15 GOOD 789หรือ Facebook นะครับ Facebook จะใช้ชื่อว่าดูดวงตรวจดวงชะตาขีด ขีดนะครับอาจารย์บอลอจุดนะครับอจุดบออะบอใบไม้ออ่างนอนหนูนะครับโหราปฐมพร นะครับค่าครูไม่แพงครับกดเข้ามาดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนไพ่ยิปซีนะครับก็สอบถามเรื่องของค่าเรียนไพ่ยิปซีได้เลยนะครับรับเปิดสอนไพ่ยิปซีนะครับแบบออนไลน์วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าลืมทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวของคุณตัวคุณเองด้วยนะครับนึกถึงนะครับเวลาทำบุญก็นึกถึงนะนึกถึง ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาที่ ข้าพเจ้าได้นึกถึงหรือเคยมีคนบอกว่ามาคุ้มครองมาดูแลนะครับนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ